มาเด้อค่ะกินผัดซีอิ้วนำกันมื้อนี้ มีป่นนำปลาร้าน้ำพริกปลาร้ากินกับสะเดาลวกค่ะ ผลไม้มีทั้งส้มโอ มีทั้งไอ้มะขามเทศมื้อนี้กินข้าวอยู่ในครัวสิมืดๆจักหน่อยเนาะค่ะ สุเทียสิไปกินตรงระเบียงสว่างสว่างมื้อนี้กินอยู่นี่เนาะค่ะคานขึ้นคานลงก็นั่งกินอยู่นี่แล้วจบแซ่บๆนำกันค่ะ ผัดซีอิ้วคะน้ากินอยู่แค่นี้แหละค่ะ สองคนน้ำพริกปลาร้ากินกับสะเดาเป็นครึมๆคือฝนสิตกเนาะ เนาะ
แล้วเฮาได้จางใจ
อืมมันมีแดดเป็นครึมๆเล็กน้อยกินข้าวไป
กินข้าวปุ้นเท่านั้นแหละไม่ได้กิน
เฮ็ดขนมจีนกินเบิดมื้อวะกินเบิดซุคนตามเวลาก็บ่ไหวอะเด็กน้อยกินได้สามเวลาอากาศมืดๆครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกว่าสิงดแป้งเนี่ยก็โอ๊ตบ่ได้นะอาทิตย์หน้าไปเจาะเลือดนะส้มโอนี่ก็เป็นแป้งคือกันนะกินซุมื้อเอาโลดนึกถึงสมัยเป็นเด็กน้อยเวลาไปตลาดย่างนำก้นแม่
ตัวคนนี้
อยากกินส้มโอเนาะแต่ว่าบ่กล้าขอแม่ดอกว่าแต่ว่าคิดในใจซื่อๆโอ้ยแม่ย่างไปกองส้มโอแม่หยิบส้มโอซื้อส้มโอให้กินได้แม่ว่าอยากกิน
กินบ่ไหว
บ่ได้กินซ้ำแม่บ่มีเงิน ก็สิก็สิว่าสิอยากกินแม่นบ่เลาเอาไหมไปขายแม่นบ่ก็ย่างนำก้นเลาแม่นบ่
ไม่กินก็บ่เป็นเต่า
แต่อืมแต่สิ่งเดียวที่เลาซื้อก็คือ เลาเป็นคนมักกินข้าวละซอง
อืม
ข้าวละซองกับบักละมุดเลามัก เลาสิซื้ออยู่แค่นี้แล้วก็เลาก็สิซื้อปลาทูสดไปต้มป่นต้มส้ม พอต้มส้มปลาทูสดแซ่บแซ่บนะ จำได้แม่ต้มให้กินคือจั่งมันแซ่บว่าซั้นบัดเรามาเฮ็ดกินแล้วมันบ่แซ่บ
ผมเห็นงามว่ะ
เพิ่นต้มใส่บักขาม บ้านเรา
อืม มีคน
ต้องใส่พริกป่นเนาะนี่เนาะผัดซีอิ้วมันจั่งสิแซ่บ พริกป่นหน่อยหนึ่งก็บีบบีบบักนาวหน่อยหนึ่ง เราบ่อยากกินแป้งหลายเราเลือกกินแต่ผัก บ่รู้ว่าลมหนาวสิมารึว่าฝนสิมาบ่รู้แดดบ่มีมื้อนี้เบิดมื้อเลย คนนิยมกินสะเดากับน้ำปลาหวานเนาะ
อืม ของ
ข้อยกินบ่เป็น สะเดาข้อยต้องกินกับป่นกินกับลาบปลาดุกข้อยกินเป็นแต่ว่ากินกับสะเดากับน้ำปลาหวานข้อยกินบ่เป็น
ของมันมากเลยอะ
มันหวานมันตัดขมแม่นบ่
มันก็บ่ขมเรามันนี่บ่ขม
หือแต่ก่อนอยู่บ้านเราเนาะอยู่นาแหม ดอกว่าซั่นเป็นพวงเป็นพวงอยู่หั้นบ่กินเป็นเด็กน้อยเนาะบ่อยากบ่บ่แม่นบ่อยากก็กินบ่เป็นว่ามันขม
เหลือต้นขมนี่เสร็จเลยบ่เอาเลย
อื้อหือ
ขมปีอยู่เวียนอู้
พ่อข้อยแฮ่งมักปลูกเนาะสวนสวนกว้างๆเลาเอามาปลูกบังเรือนเนาะเลาเอาแต่ต้นสะเดามาปลูก เป็นยี่สิบสามสิบต้นน่ะเลาปลูกไว้ในสวน
อ่า
เอาสวนกว้างๆเนาะเพิ่นเอามาปลูกไว้เนาะ ข้อยมากรุงเทพ ข้อยมากรุงเทพมันกำลังสิท่วมท่วมหัวนี่ล่ะ พอพ่อตายเนาะ
ไปอยู่วัด
จัดสรรที่ดินเนาะแบ่งให้กันเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่บ่มีแล้วก็แบ่งแบ่งที่แบ่งทางให้กัน ตัดถิ้มเบิดแต่ละคน ต้นไผ่เลาปลูกไว้ก็ตัดถิ้มเบิด คือข่อยของข่อยข่อยก็ตัดถิ้มเบิดเพราะว่ามันอยู่ใกล้เรือนเนาะมันต้นใหญ่มันสูง แล้วก็เราสิเฮ็ดแนวอื่นเราเฮ็ดบ่ได้ต้นไม้มันใหญ่
กูก็ กูก็ตัดทิ้งได้ตัว
อืม
มันบ่มีถุง
เหลืออยู่ที่พี่สาวเหลืออยู่ประมาณเหลือเหลือสะเดาอยู่ประมาณสามสี่ต้น เพราะว่าที่เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย เขาเจ้าก็อาศัยกินต้นนั้นล่ะ แต่กี้อยู่โนนยางเลาเอาไปปลูกไว้อยู่โนนยางเนาะสวนนอกเนาะ แต่กี้มันเป็นสวนเพิ่นแม่นบ่ พอพ่อตายแล้วเขา เปลี่ยนจากผัดซีอิ้วมากินอันนี้ต่อ น้ำพริกปลาร้าเอ้ยเผ็ด แต่อยากกิน รูดสะเดาใส่ แต่มันแซ่บนะแต่มันหั้งเผ็ด อืม ใส่น้ำปลาเข้าไปไคแน่ ตัดได้ สู้บ่ไหวบ่เผ็ด แต่มันแซ่บนะ มันแซ่บนี่แหละถึงวางวางบ่ได้ ถึงต้องกินต่อ อืม เอาคลุก เอาคลุกกับสะเดา ผัดซีอิ้วกินบ่ไหวมากินอันนี้แซ่บเด้ ยกเลิกเลยผัดซีอิ้ว เอาน้ำปลาใส่บ่เผ็ดดอกน้ำปลาใส่แซ่บมือดำรสแซ่บ มันมันมันเผ็ดเพราะว่ามันจืด ผู้เขากินเผ็ดเขาพอดีสำหรับเฮานี่กินเผ็ดบ่ได้มั้ง ต้องเติมน้ำปลา แซ่บ แซ่บมาถึงวางมือบ่ได้ต้องกินต่อ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะขอบพระคุณหลายๆ กินน้ำพริกต่อกินสะเดาต่อ แซ่บ น้ำพริกแซ่บแซ่บพริกปลาทู คนกรุงเทพเอิ้นน้ำพริกปลาทูบ้านเฮาเอิ้นป่นปลาทูเนาะ แต่บ้านมันก็มีสองอย่างไงอันนี้เขาเอิ้นน้ำพริกปลาร้า เขาใส่ปลาร้าถ้าน้ำพริกปลาทูเขาบ่ใส่ปลาร้า แต่บ้านเฮาก็เอิ้นป่นล่ะ จบส่ำนี้แหละค่ะขอบพระคุณหลายๆเพชร กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ